สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้เรามีเชฟมืออาชีพนะคะ ทุกคนจะมาทำอาหารให้เราทานกันนะคะ เรามาดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในครัวบ้านเรานะ วันนี้เชฟมาบุกถึงที่เลยนะคะ บุกทำอาหารให้เรานะคะ วันนี้ <laughs> วันเนี่ยพิธี
สวัสดีครับ
พิธีนะคะ เป็นน้องที่บริษัทนะคะ ที่หลังบ้านมีส่วนร่วมอยู่นะคะ ตอนนี้น้องปลีกตัวมาทำอาหารให้เราทานนะคะ น้องเคยเป็นเชฟมานะคะพิธีพิธีเป็นเชฟมาจากที่ไหนนะคะพิธี
ที่ร้าน Taste of Thai ครับ ที่ประเทศแอฟริกาใต้ครับ
นำทีมโดยพี่ดาวนะคะ พี่ดาวเราก็มานะคะวันนี
สวัสดีค่ะ
้ โอ้โห
ที่จริงมันต้องใช้นี่อีกแบบหนึ่งอันเหลืองๆอ่ะ หาที่บ้านไม่เจอ
เกิดความวุ่นวายกันนิดนึงนะคะที่ครัวเราวันนี้มี
เออ
เชฟนะคะ มาทำกับข้าวให้เราทาน
เชฟระดับมิชลินสตาร์นะคะทุกคนนี่
อย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
สั่นแล้วนะครับเนี่ย
อย่าสั่นนะคะอย่าสั่น วันนี้เราว่างๆนะคะ น้องก็เลยมาทำกับข้าวให้เราทานนะคะ เราจะ ดูฝีมือนะคะ
พี่หนิงพี่หนิงแกะได้ไหมคะแบบเนี้ย
พี่เคยเรียนนะแต่ตอนนี้พี่ลืมไปหมดแล้ว
อ๋อ ฝึกสมาธิด้วยใช่ไหมคะเชฟ
ได้ครับ มันทำให้เราใจเย็นขึ้นนะ
อืม
สมัยเรียนเคยทำนะคะ
อืม
แล้วชอบด้วย พอทิ้งมานะเริ่มแก่แล้วก็ไปตามอายุค่ะ
พี่หนิงเรียนด้านไหนมานะคะ
หลายอย่างค่ะ
ว้าว
อยู่ที่ต่างประเทศสนุกไหมคะพี่ที
ก็สนุกอยู่ครับ แต่ว่า
อืม
มันก็อยู่ไกลครอบครัวครับ
อืม
แต่ว่าสนุกไหมก็ก็ชอบ
โอ้ยเนี่ย
อากาศก็
ไปชม
เรา
ดีครับอากาศก็ดี
ยาวๆเนาะ
เรามีแบบ คือเราทำงานร่วมกันมาหลายเดือนแล้วเนาะพี่ทีเพิ่งกลับมาอยู่ต่างเอ่อมาอยู่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ก็ได้ ชิมฝีมือกันแล้ว แต่ว่าพี่ทียังไม่เคยออกกล้องเนาะยังไม่เคยแบบว่ามาทำให้หลังบ้านทนายกินนะคะ วันนี้พี่ทีมาโชว์ฝีมือนะคะ ทุกคน
จะบอกว่าหน้าตาไม่ได้ดีอย่างเดียวนะคะ รสชาติอาหารก็แบบอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
<laughs> ลอยแล้วเชฟเราลอยแล้ว
ลอยแล้วครับเนี่ยลอยแล้ว
ดูฝีมือนะคะมีการตกแต่งมีแกะสลักด้วยนะคะ
ชิมกูไม่
เราบอกว่าทำแบบพื้นๆ เชฟบอกว่ายังไงนะคะน้องดาว
บอกว่า
อ่าคือพี่หนิงบอกว่าให้ทำแบบพื้นๆทานง่ายๆก็ได้
อ๋อ
เชฟบอกว่าไม่ต้อง
ต้องตามสูตรเท่านั้นค่ะ
ใช่ต้องตามสูตร ตามสูตรนะคะ ถ่ายเลยค่ะปกเลยนะ
เรียวๆฮะเรียว
ตอนนี้คือพี่เขากำลังเตรียมเตรียมอุปกรณ์นะคะวันนี้
วันนี้ทำเมนูอะไร
ด้วย
อ๋อ พี่ทีวันนี้พี่ทีทำเมนูอะไรนะ
จะทำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ
อ๋อทำไก่ผัดเม็ดมะม่วง
โอ้ ย
เม็ดมะม่วงก็เป็นของเราเองครับ
อ๋อ ก็เม็ดมะม่วงเม็ดมะม่วงนี้จากของเราเนาะ
ใช่ครับ
ของอะไรครับ
เพจ ฝอยทองโอชานะคะ
ใช่เล
อืม
ย
คือ เดี๋ยวเราจะชิมฝีมือ
ครับสิ
ชิมฝีมือของพี่ทิกันนะคะวันนี้
นี่นะฮะ เราใส่พริกไป
เราจะเป็นผู้ชิมที่น่ารักนะคะทุกคน
ตอนนี้ก็จะเขินๆหน่อยครับ ไม่เคยออกนะ
พี่ทิเขินนะคะอย่าสั่นอย่าสั่นนะคะช่วงนี้เป็นช่วงชลมุนกันนะคะ ก็ขั้นตอนและวิธีการทำนะคะเดี๋ยวหลังบ้านทนายลุงพลจะลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันนะคะว่าเทคนิคการทำ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงของ เชฟทิทินะคะกับหลังบ้านทนายลุงพลจะต่างกันยังไงนะคะน้องดาวนี่นะคะผลิตภัณฑ์ของเราไก่ผัดเม็ดมะม่วงก็จะใช้เม็ดมะม่วงของฝอยทองโอชานะคะในการทำวันนี้นะคะ
มีหลายอย่างเลย
ใช่ นี่นะคะแค่เทคนิคการหั่นนี่ก็กินขาดแล้วนะคะทุกคน เนี่ยถ้าเป็นเราทำนะ ตัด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 เอาเลยนะคะ เนี่ยดูนี่คือเชฟหั่นนะคะ วันนี้เราได้รับแขกเอ่อ การเขาเรียกอะไรนะแขกรับเชิญหลายท่านเลยนะคะตากล้องก็รับเชิญนะคะแล้วก็เชฟเราก็รับเชิญนะคะ วันนี้เผื่อจะมาทำกับข้าวให้เรากินนะคะน้องดาว
อืม
วันที่วันที่เรามาประชุมกันที่นี่พี่ทีไม่ได้มาเนาะติดติดงานใช่ไหมคะ
อืม ไม่ได้มา
เลยเลยไม่ได้กินฝีมือพี่ อืมดูดูกินขาดแล้วนะคะ แค่หั่นหอมนะคะ
ถ้าเห็นหอมก็ก็หิวแล้วอ่ะ
ใช่เนี่ยกินขาดแล้วนะคะทุกคนแค่หอมเนี่ยดูเทคนิคการหั่นนะคะของเชฟระดับประเทศเลยนะคะ คือผ่านการทำงานที่ต่างประเทศมานะคะทุกคนไม่ใช่อะไรนะ
เกิน
ทำงานที่ต่างประเทศมานะคะเนี่ยอาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่า
เคยอยู่แต่ในครัวไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอออกกล้อง
ลูกค้า
โอ้ดูนะคะพิถีพิถันมากเลย
สีสันน่าสวยงามมาก
ก็เดี๋ยวส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ เดี๋ยวเราลงรายละเอียดในคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการยั่วๆนะคะ เรียกน้ำย่อยให้ เอฟ ซีได้
ไม่เดี๋ยวก็ไปพิมพ์
ได้ได้ดูกันนะคะ ว่าพิธิเขาจะทำหน้าตาออกมาน่าทานขนาดไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้เจอกันบ่อยๆนะคะ เราจะเพราะว่าช่วงนี้หลังบ้านก็จะเข้าบริษัทอยู่บ่อยๆ อาจจะมีโอกาสได้ทานฝีมือพิธิ โอ้โห น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงเลยทีนี้น้องดาว
อุ้ยทำไมต้องเรียกน้องดาวเรื่องน้ำหนักคะเนี่ย
ช่วย
แปลกๆนะคะเนี่ย
ไม่ต้องทำอร่อยมากนะคะ ถ้าเป็นเราตัดหัวตัดท้ายก็คือหั่นเราเลยนะคะ นี่นะคะ ฝีมือการหั่นพริกนะคะ
ครับ อัน
สีสันนะคะ ทุกคนคือบอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่การจัด
พิถีพิถัน
การจัดการหั่นการเตรียมวัตถุดิบถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับมัน
ใช่
ลูกค้าจะดูที่หน้าตาไออาหารก่อนนะครับ
อ๋อ อ
อืมื
ม
ก่อนชิม
มันเป็นประตูบานแรก
ใช่ครับ
น้องดาวทำเป็นไหมคะ
โอ้โหเป็นหัว
ทำไมต้องเสียง
เชื่อไหมคะ
พูดแข็งแข็ง
สูงด้วยล่ะคะ
พูดแข็งแข็ง
เชื่อไหมคะ
เอ่อพี่ว่าพี่พี่ชอบทำกับข้าวแล้วนะคะ แต่การหั่นพี่ไม่พิถีพิถันแบบนี้นะคะ น้องดาวเห็นไหม
อืม
เราต้องเก็บไปใช้แล้วแหละ
ใช่ค่ะต้องไปปรับ
เสน่ห์ปลายจวักเราจะได้เพิ่มขึ้น
นะ
แหมมีขำมีขำนะคะวิธีมีขำ
ทำไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกชอบนะครับ
ตากล้องไม่ดูกล้องแล้วนะ
ชอบตอนแรกชอบทำอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นในครัวนะคะ เป็นการเตรียมวัตถุดิบนะคะ ทุกคนเราก็จะเตรียมก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เชฟ พิธิ นะคะ อธิบายว่ามีอะไรบ้างอีกทีนึงนะคะ ทุกคน ก็ถ้าชอบการทำอาหารนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ทุกท่านจะได้ดูเทคนิคและก็วิธีการทำอาหารนะคะ จากเชฟมือโปรนะคะ ระดับต่างประเทศเลยนะคะ เอฟ ซี พี่ทีนะคะ คือเป็นเชฟที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะคือทำ
ใช่ไม่ใช่แค่ในประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คือเคยทำงานมีประสบการณ์นะคะที่ ที่ต่างประเทศนะคะ ก็คือไปทำอาหารไทย ไปทำอาหารไทยในต่างแดนนะคะ แล้วก็ได้มาทำ ในประเทศให้พวกเราได้ทานกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเขินไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยออกกล้องกับเราเนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวต่อ
ยังใหม่อยู่ครับ
เดี๋ยวนานๆไปหลายๆคลิปไปพี่ที่อาจจะพูดเก่งกว่า พี่หนิงกับน้องดาวก็ได้นะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้กำลังเขินอยู่นะคะ ก็แต่ว่าฝีมือการทำอาหารของเขาอย่างนี้เลยค่ะ อร่อยหน้าตาในการหั่นวัตถุดิบก็ กินขาดแล้วค่ะทุกคน นี่เป็นฝีมือของพี่ทีนะคะ ค่ะเป็นการเตรียมวัตถุดิบ เราล้างมือแล้วนะคะ มือเราสะอาดนะคะทุกคน ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนะคะ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลย พี่ทีเตรียมแบบพิถีพิถันมากนะคะทุกคน แต่ว่า เตรียมวัตถุดิบยังไม่จบ คลิปนี้นะคะ หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เป็น อี พี หนึ่งนะคะ ของการเตรียมวัตถุดิบ ขึ้นต้นด้วย อี พี สอง นะคะ จะให้พี่ทิเล่าประสบการณ์ในต่างแดนนะคะ ก็คือ หลังบ้านก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย สนุกไหม แล้วก็การเป็นอยู่ยังไง เพราะว่าเราเคยอยู่แต่บ้านนอกใช่ไหมคะน้องดาว น้องดาวเคยไปใช้ชีวิตต่างประเทศหรือยังคะ
อุ้ยยังไม่เคยเลยค่ะไปไกลสุดแค่อะไรอ่ะจีนสิงคโปร์ประมาณเนี้ยค่ะ
แค่ไปเที่ยว
ใช่แวะเวียนอะไรเงี้ยค่ะ ยังไม่เคยไปอยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งแบบใช้ชีวิตแบบทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยังไม่เคย
แต่ตอนนี้ เราก็จะได้รู้เนาะใน อี พี สอง นะคะ จะเจอกับพี่ทีพี่ทีจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกคน
รู้ไปพร้อมกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ หลังบ้านก็อยากรู้นะคะ คลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลจะขอลงไว้แค่นี้นะคะ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ